สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักต้นไม้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอน เอ่อ colocasia mojito นะคะเพื่อนๆที่เรา ได้มาใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ <coughs> ก็ลายสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ลายชัดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เขาจะมีความสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่เป็นกระแสนะคะเพื่อนๆเนาะกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ ดูนี่ เขาจะมีแบบ อ่า ป้ายดำๆนะคะ ดูนี่ด่างๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ดำๆด่างๆนะคะ กระดูกก็จะเป็นเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นลายพื้นจะเป็นออกสีเขียวมิ้นท์นะคะเพื่อนๆนี่อันนี้จะเพิ่งใบใหม่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ ใบที่เขาแก่แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ เราเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็ ราคาค่อนข้างที่จะแรงอยู่ค่ะเพื่อนๆเนาะแรงเลยแหละ ก็ งบน้อยทุนน้อยก็ค่อยๆเก็บสะสมไปนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เก็บไว้เป็นขยายพันธุ์ต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะเห็นไหม พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ตัวใหม่ของสวนเรานะคะที่เพิ่งได้มาเนาะ ก็ กำลังเป็นกระแสอยู่มากๆเลยค่ะเจ้าโมโมจิโต้นะคะเพื่อนๆเนาะ สวยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วัสดุที่เขาใช้ปลูกนะคะเพื่อนๆเห็นไหม จะเป็นใบ ใบเอ่อจามจุรีนะคะเพื่อนๆหรือใบฉำฉานะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ ส่วนมากเขาจะเป็นใบฉำฉาแล้วก็เราขุยมะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วก็ชมเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เราเพิ่งได้มาใหม่เนาะ ก็เลี้ยงตั้งใจว่าจะเลี้ยงเขาแดดร้อยเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็หล่อน้ำนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่ โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ